ไปดับไฟนะไม่ได้หัวเราะฮ่าฮ่าไม่ได้ขายตลก
ไม่ได้
ดูดิจับไม่ได้
ดับได้ไหมดับไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้วิธีการดับไฟเบาไฟลืมไปแล้ว
อ้าว เกลียด
เอาใครจะลอง
ก็เปิดแก๊สให้แรง จะดับได้
มันแก๊สมันเบาไงมันไม่ได้
เหรอ
อากาศ
มาแก๊สเบาเบาไงมา ปิดแก๊ส
รอบลุก
มาเร็ว พี่เอาน้ำมาไปที่ครับเร็วมันเบายังไงมันแรงผมไม่รู้
แก๊สมันเบาไปมันเลยไม่ดับ
เอา ไปเปิดเองมันเบาหรือมันแรงยังไงไปเปิด เอาจุดเลย
เอาแรงสุดเลย
พอไหม แก๊สมันไม่มีปากแล้วมันตอบไม่ได้พอไม่พอใช่ไหมมันต้องอยู่ที่เรา พอไหม
ก็ไม่ดับ ไม่ดับ
ก็ยังไม่ดับ
ดับไหม ไม่ดับ
ต้องต่อเนื่อง ไม่ลืมเลยนะ
รินน้ำอย่างนี้ดู
ลืมนะตีลืมนะ
ให้ต่อเนื่องห้ามมันขาดใช่ไหมครับให้ต่อเนื่อง อ้าวจุด น้องเขาผมเห็นเล็งอยู่เงี้ยแอบดูเลย
เฮ้ยดับเลย